ครับ คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับผมเนี่ย
พอดีผมศึกษา จากดูจาก YouTube มา
ครับผม
เยอะแต่ว่ายังไม่กล้าเลี้ยงครับผม
ครับ ยังไม่กล้าเลี้ยงนะครับ
สำเร็จครับเป็นบ่อบัว
อ๋อบ่ออัดพื้นสำเร็จแถวนี้ราคาแพงไหมพี่
แพงครับ ก็
เท่าไหร่ครับ
ตกอยู่ใบละ200 บาท
ใบละ200ข้างล่างเนาะ
ข้างล่างท่อนเดียว
ท่อนเดียว200ข้างบนเท่าไหร่ครับ
ข้างบน120ครับ
ข้างบน120โอเคการต่อนี่ต่อไงครับพี่เนี่ย อันนี้คือจะเป็นท่อทด
อันนี้มัน
อันนี้ก็จะเป็น 3
เป็นสามทาง
ครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัวรถ
ตัวรถ
เป็นท่อรถ
ข้อรถเนาะครับข้อรถแล้วก็เปิดน้ำใส่นี่เลยเนาะ
ขนาด ครับ ครับเปิดน้ำ
ท่อยาวเลยครับ
ถ้าคิดว่าอยากจะทำอะไรก็ให้ลงมือทำเลย
ครับผมใช่ครับคืออยากทำอะไรก็ลองทำดูไปก่อนนะครับว่า
ครับ ลองครับลอง
มันไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะครับเราอยากทำอะไรเราก็ลองดูก่อนเลยนะครับเนาะ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ ก็ มาส่งหนูนะครับที่ ตำบลห้วยบงนะครับ ตรงที่มีพัดลมเยอะๆครับพัดลมใหญ่ๆครับผมก็ วันนี้ก็ได้เข้ามานะครับ ส่งหนูที่นี่นะครับ ที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านอะไรเดี๋ยวผมพาไปแนะนำให้รู้จักกับน้องเขาดีกว่าครับผม สวัสดีครับ
วัน มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิ้มแล้ว ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจครับ
ชื่อเจนะครับผมเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
ครับ ครับ
ครับ คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับผมเนี่ย
พอดีผมศึกษา จากดูจาก YouTube มา
ครับผม
เยอะแต่ว่ายังไม่กล้าเลี้ยงครับผม
ครับ ยังไม่กล้าเลี้ยงนะครับ เลยมีเพื่อนเลี้ยง
ครับพอดีเพื่อนมา
อ๋อเพื่อนมาชวนเลย
ชวนได้ทำ
เอาเลย จริง ๆก็คืออยากเลี้ยงแหละแต่ไม่กล้านะครับ
ครับก็เลย ใช่ครับ
โอเคครับ เนาะก็คือดูจริง ๆ ครับ ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับผม
ค้าขายครับ
ค้าขายนะครับ ค้าขายอยู่ที่บ้านนี้เนาะ
ครับที่บ้านครับ
ครับผมก็เลยอยากหาอาชีพเสริมรายได้เสริม
ครับ
ครับ ผมก็เลยมองครับ ก็เห็นมีเป็ดมีไก่มีหลาย ๆ อย่างเลย
ครับ
ครับ ผมก็อยากเลี้ยงให้ครบเนาะ
ครับ
ครับ ก็แต่หนูอาณาจักรนี้ตรงนี้เป็นโรงอะไรครับโรงจอดรถเก่าใช่ไหมครับ
เป็นโรงจอดรถครับ
อ๋อเลยยึดเลย
ครับ
ยึดเป็นโรงเลี้ยงหนูเลย
ครับ
<laughs> ตอนแรกที่เราคิดจะเลี้ยงหนูครับ คนในบ้านนะครับ แฟนหรือว่า คนอยู่ในพื้นที่ครับ เขาสนับสนุนไหมครับ
อันนี้ก็ ไม่ได้ปรึกษาใครครับ
อ๋อไม่ได้ปรึกษาใคร
พอดี ก็เลยพออยากทำก็เลยทำเลย
อ๋ออยากเลี้ยงเลี้ยงเลยเอาครับไม่ได้ถามใครด้วย
ครับ ครับ
<laughs>
ไม่ได้ถามว่าเขาจะสนับสนุนหรือเปล่า
อ๋อครับจะเลี้ยงไหมโอเคเราจัดการเองนะครับเราคิดว่าดีแล้ว
ครับ ครับ
ครับศึกษาวันนี้เรามันเลี้ยงมันน่าจะเกิดรายได้เนาะ
ครับ
ก็เลยเอาบ่อมาลงตอนเอาบ่อมาลงมีคนมาบ้าไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะครับ
แต่
ครับ
เขาถามว่าสั่งมาทำไมเยอะแยะ
ครับทำมาห้องน้ำเอามาทำห้องน้ำ <laughs> ก็เอาบ่อมาลงแล้วก็ลองเอาหนูมาเลี้ยงนะครับกี่คู่ครับประมาณ
ครับ ตอนแรกผมทดลองเอามาเลี้ยงดูศึกษาพฤติกรรมมันสองชุด
ครับ 2 ชุดแล้วเป็นยังไงบ้างครับตอนศึกษาแล้วรู้สึกแบบโอเคไหมกับการเลี้ยงหนูครับผม
ก็โอเคครับ
โอเคใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับก็ ให้อาหารยากไหมครับดูแลยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
อืม
ดูแค่ เวลาช่วงเย็น
โอเคแสดงว่าเราลองดูแล้วว่าคิดว่าเราเลี้ยงได้
ครับ
ครับเลี้ยงได้ก็โอเคเลี้ยงเลยนะครับเนาะโอเคพาผมไปชมบ่อนะครับ
ครับ
บ่อนี้ทำแบบไหนครับเนี่ยตั้งแต่ฝาเลยครับฝานี้ฝาไฮโซนะครับ เป็นฝาสมาร์ทบอร์ดนะครับกันแมลงด้วยนะครับเป็นฝาไฮโซอันนี้ราคาแพงครับไม่เป็นไรมีเงินทำอะไรไม่น่าเกลียด
ลงทุนครั้งเดียวให้ดีไปเลย
<laughs> ลงทุนครั้งเดียวไปดีไปเลยก็อันนี้บ่อก็คือ อันนี้คือใช้ฝาบ่อหรือรัดพื้นครับเนี่ย
เป็นบ่ออัดพื้นสำเร็จครับเป็นบ่อบัว
อ๋อบ่ออัดพื้นสำเร็จแถวนี้ราคาแพงไหมพี่
แพงครับก็
เท่าไหร่ครับ
ตกอยู่ใบละ200 บาท
ใบละ200ข้างล่างเนาะ
ข้างล่างท่อนเดียว
ท่อนเดียว200ข้างบนเท่าไหร่ครับ
ข้างบน120ครับ
ข้างบน120โอเคก็เป็น320ชุดหนึ่งจบเลย
ครับ
ครับก็วางได้เลยเนาะไม่ต้องไป
ต้องเทพื้น
เทพื้นอะไรโอเคครับก็ ผมว่าก็โอเคนะครับชุดละ200 300กว่าบาทผมว่าก็โอเคนะครับ
ครับ
ก็ไม่ถือว่าแพง ก็พอซื้อได้ครับเพราะว่าจริงๆถ้าแยกกันก็ฝาหนึ่งมันฝาก็100นะครับท่อก็120จริงๆมันได้ถูกกว่าด้วยซ้ำ
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับที่อัดบ่อเนาะ โอเคระบบน้ำครับขอดูระบบน้ำหน่อยครับทำระบบน้ำเรียบร้อยครับ มีท่อ PVC ด้วยนี่ครับ
ระบบน้ำเอาตรงไหนดี
เอายังไงดีครับเอาแล้วเอาโชว์เลยครับโชว์เลยครับระบบน้ำ ทำมาตรฐานมานี่น้ำประปาหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่ายังไงครับเนี่ย
เป็นน้ำประปาหมู่บ้านครับ
น้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยที่นี่เขาทำประปาหมู่บ้านหนูมีอาการยังไงไหมครับประปาหมู่บ้านเนี่ยกินได้
กินได้ครับ ไม่มีอาการอะไรไม่
ครับอันนี้เลี้ยงหนูประมาณกี่เดือนนึงแล้วเนาะหนูก็ไม่ตาย
ครับไม่ตายครับ
แสดงว่ามันกินได้
ครับ
โอเคนะครับแล้วก็
ใช้น้ำประปามาตลอด
ใส่ท่อนะครับวิธีการต่อนี่ต่อไงครับพี่เนี่ยอันนี้คือจะเป็นท่อทด
อันนี้มัน
อันนี้ก็จะเป็น 3ครับ
เป็นสามทาง แล้วตัวนี้เป็นตัวรถ
ตัวรถ
เป็นท่อรถ
ข้อรถเนาะครับข้อรถแล้วก็เปิดน้ำใส่นี่เลยเนาะ
ขนาด ครับ ครับเปิดน้ำ
ท่อยาวเลยครับ แรงนั้นดันแรงไหมครับเนี่ย
ก็แรง ก็ ไม่แรงมากหรอกครับ
ก็ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ครับ
ก็ไม่เลอะบ่อนะครับที่หนูกินปกติ
ไม่เลิกครับไม่เลิก
โอเคนะครับ
เขาบอกว่าทำให้มันโล่ง
เดี๋ยวผมขอดูบ่อก่อนพี่ทางฝั่งนี้พี่มันมองไม่เห็นพี่เลยมันแสงมันเข้าฝั่งนู้นเยอะเกินไปโอเคยืนตรงนี้ครับเอานี้กำลังดีโอเคครับผมโอเค อยู่ที่นี่ครับอยู่หมู่บ้านอะไรครับพี่
หมู่บ้านหนองกาดน้อยครับ
หมู่บ้านหนองกาดน้อยตำบลอะไรพี่
ตำบลห้วยบง
ตำบลห้วยบง
อำเภอด่านขุนทด
อำเภอด่านขุนทดแถวห้วยบงเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวไหมครับ
มีทุ่งกังหันลม
ไอ้ตรงเนี้ย ทุ่งกังหันลมนะครับเนาะโอเคผมก็ผ่านบ่อยผมเห็นแล้วผมว่าโอเคมากแถวๆนี้ครับ
ครับผม ครับ
ลมพัดบ่อยไหมครับลมดีไหมครับ
ลมดีครับ
<laughs>
แต่ช่วงนี้อากาศร้อน
อากาศร้อนเหมือนกันโอเคถ้ามีคนสนใจครับที่อยากจะเลี้ยงหนูนะครับอยากมาดูวิธีการเลี้ยงหนูที่นี่ครับสามารถเข้ามาดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผมโอเคขอ ชื่อหมู่บ้านใหม่ครับผม
หมู่บ้านหนองกาดน้อยตำบลห้วยบง
หมู่บ้าน หนองกาดน้อยตำบลห้วยบง
ห้วยบงอำเภอด่านขุนทด
อำเภอด่านขุนทดจังหวัด
นครราชสีมา
นครราชสีมามีอะไรอยากฝากถึงคนที่คิดอยากจะเลี้ยงหนูหรือทำอาชีพ อยู่แล้วแล้วอยากหารายได้เสริมไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากแค่
ก็ไม่มีอะไร
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
อยากทำอะไรก็ทำเลย
ใช่เพราะถ้าคิดว่าอยากจะทำอะไรก็ให้ลงมือทำเลย
ครับผมใช่ครับคืออยากทำอะไรก็ลองทำดูไปก่อนนะครับว่า
ครับ ลองครับลอง
มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราอยากทำอะไรเราก็ลองดูก่อนเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอเคนะครับวันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับพี่อะไรครับผม
เจครับ
พี่เจครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องให้พี่เขาเดี๋ยวจับให้หมอเตียง
มันเอาครีมหยิบครีมให้แม่ด้วยหนึ่งอัน
เนี่ยบ้านจะไปไหนเนาะ
กันไก่นะครับ
ใส่มาหมูไก่รถกันปัดใส่มาหมด
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง